ครับเดี๋ยวจะทดสอบฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับเพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถ กดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับหรือช่องทางไลน์นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับมาสั่งซื้อในไลน์นะครับหรือมาคุยเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดหัวตัดนะครับมีดหัวตัดนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ทำร่องมือนะครับจับแล้วเข้า ร่องกระชับมือนะครับ ด้ามนะครับเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ประดูนะครับด้ามไม้ประดูนะครับ ปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวปอกไม้สักนะครับไม้สักรัดให้ด้วยหวายนะครับ นะครับ ถักหวายนะครับร้อยเข็มขัดนะครับ ไว้เหน็บเอวนะครับ ถักหวายร้อยเข็มขัดเหน็บเอวนะครับแข็งแรงนะครับ แน่นนะครับไม่หลวมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ให้ชมกันชัดๆทุกรูขุมขนเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับมีทดสอบนะครับทดสอบความคมนะครับ ขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ชมด้านในนะครับ เป็นในส่วนของตัวหัวตัดนะครับ มีดหัวตัดเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับสองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับคมกริบเลยนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่หกมิลนะครับ สามารถใช้งานหนักได้นะครับ นี่นะครับ สันหนาหกมิลนะครับ ความยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ หน้ากว้าง สองจุดสอง นะครับ เดี๋ยวถอยให้ดูห่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานหนักๆกันไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมอีกสักครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปทดสอบความคมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะทดสอบฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ คมมากเลยนะครับ ให้ดูร่องรอยนะครับ เป็นไม้ไผ่ตันนะครับ ยังไม่ได้ไปหาไม้เนื้อแข็งไม้ใหญ่ๆมาทดสอบนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ มีฟันที่ตาเลยนะครับ คมกริบนะครับ บ่าล่องนะครับ จับเข้ามือนะครับ ไม่มีเลื่อนไม่มีหลุดนะครับ เดี๋ยวฟันที่ตาเลยนะครับ คมจริงนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ